ดังไฟฝิงก่อนครับ หนาวมากวันนี้ นี่ครับ อัน ไม่รู้เขาเรียกอะไร ที่เขาติดมากับเออเขารองกระเบื้องนะครับ เวลาไปซื้อกระเบื้องมาก็จะมีอันที่รอง อันนี้ เอาไว้จุดไฟนี้ติดดีมากครับ นี่นะครับ วันนี้อากาศหนาวมาก วันนี้หนาวสุดๆเลยครับ <coughs> ไม่รู้ว่ากี่องศา มาผิงไฟด้วยกันครับ เดี๋ยวเราผิงไฟกินกาแฟก่อนครับ กินกาแฟแล้วเดี๋ยวอบอุ่นร่างกายก่อน อบอุ่นร่างกายค่อยขึ้นไปหากินข้าวลงทำงานครับ วันนี้ วันนี้ก็จะทำงานเคลียร์นี่ครับไอ้เคลียร์หญ้าตามต้นไม้นี่ครับ ตอนนี้เราเคลียร์หญ้าออกเลยแล้วก็ทำเอาหินไปวาง วางกั้นเป็นร่องแบบแบบนี้นะครับ เผื่อ เผื่อเวลาเรารดน้ำให้น้ำมันอั่งบ่ให้น้ำมันไหลออกไปข้างนอก อ่ะ นี่ครับ นี่ทำประมาณนี้แหละ เพราะว่าไอ้ตอนนี้นะดินมันพูนขึ้น ดินมันพูนขึ้นที่นี่ เวลาเปิดน้ำมาน้ำ น้ำจะไม่อั่ง มันน้ำไม่ขัง น้ำมันไหลออกออกข้างนอกหมด ที่นี่เราก็จะไอ้ปรับ ปรับให้มันเป็นพื้นที่ที่ต่ำหน่อย ต่ำหน่อยแล้วก็จะวาง ถ้ามีหินก็วางหิน ถ้าไม่มีหินก็เอาดินทำเป็นขอบให้มันน้ำมันอยู่ใน ให้มันซึมลงกับต้นไม้หน่อยครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะ หน้าแล้งที่นี่ ถ้านะขาดน้ำต้นไม้อยู่ไม่ไหวนะครับ อยู่ตรงนี้แดดเขาค่อนข้างที่จะแรง นี่ครับ อยู่ อยู่ลานกลางเต็นท์ครับ เห็นบ่ครับ ก่อไฟนี่ จุดทีเดียวติดเลยครับ หนึ่งก็คือไม้ ไม้มัน ไม้มันแห้ง ไม้มันไอ้แห้งโดนแดดหลาย หลายเดือนแล้วครับ เป็นไม้ค้ำยันตามต้นไม้นี่แหละที่เราเปลี่ยนออกมา คือปลวกมันกัด ปลวกมันกินไม้ที่นี่ มันเอมันขาด มันขาด มันผุพังแล้วเราก็เปลี่ยนออก เปลี่ยนออกเขาเอามาไว้นี่แหละ มาจุดไฟฝิง แล้วเอาไอ้ยางที่เขารองกระเบื้องนะครับ มาจุดนะ ดีมากเลย จุดทีเดียวติดเลย ไม่ยาก นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าครับ วันนี้อากาศค่อนข้างหนาว หลังจากฝิงไฟ เสร็จเรียบร้อยแดดออกเลยครับ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันครับ เอาหัวอาหารไปให้ปลา ปลาคาร์ฟในลำธารนี่ครับ อันนี้ปล่อยปลาคาร์ฟสิบกว่าตัวนู่นนะครับ นี่เห็น เห็นไหมครับ มาแล้วนะเห็นไหมครับ ไป เดี๋ยวเราไปให้ <coughs> ปลาในบ่ออีกครับ ตอนนี้แดด แดดกำลังออก พอแดดเอ ตอนสายๆหน่อยก็จะ น้ำก็จะทำงานครับ เพราะว่ามันเป็นระบบเอโซล่าครับ น้ำในบ่อก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ พอฝนหยุด ฝนหยุดตกเลยตอนนี้ เห็นบ่ปลาก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ส่วนมากก็จะลงปลาดุกนะในบ่อ แต่ว่าจับมันบ่บ่เคยได้ ได้โตสองโตนี่ เราให้หัวอาหารนี่นะครับ เพราะว่าน้ำในบ่อนี่แหละครับ เราเอาไปรดหญ้ารดต้นไม้ นี่ครับ แดดเริ่ม เริ่มมาแล้ว นี่ต้นไม้ ต้นไม้นี่สวยเหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำต้นไม้ฝั่งนู้นเลยครับลาน ลานหินลานห้องน้ำนู่นครับ จะทำแบบนี้แหละ เพราะว่าส่วนมากมัน เวลาเราเปิดน้ำไปน้ำมันบกขัง น้ำมันไหลออก เดี๋ยวไปหากินกาแฟก่อนครับ เพราะว่าลืม ลืมเอากาแฟลงมา นี่ครับ บรรยากาศตอน ตอนเช้าๆ แดดพอดีส่องตาพอดีเลย นี่ต้นไม้แต่ละต้น ก็จะทำแบบนี้แหละครับ เพราะว่ามันสูงเกินไปบางทีมันก็สูง สูงแล้วก็หญ้าขึ้น เดี๋ยวมาดูครับ ตอนที่ยังไม่ทำ มันดูไม่เป็น ระเบียบ มันดูหกเกินไป นี่ อันนี้เราก็จะ ตะกี้เราเมื่อก่อนเราเอามา มากบไอ้ต้น ต้นไม้ไว้ครับ ที่นี่เราก็จะเคลียร์ออก เคลียร์ออกแล้วก็ให้มันโล่ง ให้มันโล่ง เพื่อเราจะได้ดูแลง่ายครับ นี่ เราจะเอาโซนนี่แหละ อ๋อ นี่ครับ นี่ ลงไปนู่น วันนี้ก็จะเอาสี่ต้นนี่แหละ ฝั่งนี้ ส่วนร้านหญ้าก็พอ เอตกหน้าแล้งมาครับ หญ้าก็จะประมาณนี้แหละ ขนาดรดน้ำบ่อยๆนะนี่นะ ไม่รู้จะทนไหวหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะทนแดดหรือเปล่า นี่ครับ เริ่มออกปลายเหลืองๆแล้ว ไปครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมโซนส่วนกลาง นี่ก็จะเป็นเตาไฟ เตาผิง เตาหลอกนะครับ นี่จะเตาจิ๋งอยู่นี่ อันนี้ก็เหมือนกันครับปล่องไฟ นี่ครับ ไปเดี๋ยวขอตัวไปหา อาบน้ำกินข้าวเดี๋ยวลงทำงานต่อครับ